สวัสดีครับจากช่องสินค้ามือสอง Japan นะครับวันนี้เราก็จะมาประกอบรถตักกันนะครับเป็นของเล่นแนวเสริมพัฒนาการนะครับเป็นรถตักkomatsuนะครับ นี่นะครับมีชิ้นส่วนตามนี้นะครับตัวตัก แล้วก็ตัวรถแล้วก็ขาตะขาบแล้วก็มีที่โกยดินข้างหน้านะครับโอเคครับเดี๋ยวเราไปประกอบกันเลยนะครับ ขั้นตอนการประกอบที่1นะครับใส่ขาตะขาบเข้าไปกับตัวรถนะครับยกตัวรถขึ้นมาครับผม แล้วก็เราก็วางนี่ครับเขาจะมีรูให้เสียบลงไปเลยเราก็เสียบลงไปเลยพับ ปั๊บ แบบนี้นะครับ แล้วก็ใช้ไขควงนะครับไขน็อตข้างใต้นะครับเพื่อประกบกันน็อตหัวแฉกนะครับ มีมาให้3ตัวนะครับผม นี่นะครับแผ่นประกบข้างล่าง โอเคครับเราก็ประกบไปเลยนะครับประกบเข้าไปเลย ครับมีล็อกให้อยู่แล้วไม่ยากครับ
ไข ทั้ง3ตัวนะครับ แน่นครับพอดีพอ ถ้าไขแน่นไปแตกแน่ครับพลาสติก รถตักkomatsuแบบนี้ผมได้มาค่อนข้างบ่อยนะครับจากโกดังก็จะทำคลิปเป็นครั้งแรกครับตอนที่ได้มาเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมา
ดูครับ ขั้นตอนที่2นะครับ นี่นะครับ ตัวตัก เสียบเข้าล็อกข้างหน้าครับ
ก็ตั้ง ทีดึงไม่เสียบนะครับแล้วก็ตั้งเข้าล็อกแล้วเราก็ใช้ตัวนี้ครับเสียบนะครับเสียบเข้ากับนี้ โต๊ะเครื่องตัวนี้นี่ครับสายไฟเพื่อ ให้ต่อเข้ากับตัวควบคุมนะครับข้างบนนี้ครับ3คันโยกตรงนี้ ตรงนี้ครับตัวโกย ด้านหน้านี้นะครับนี่ก็เลย นี่ ประมาณ
นี่ครับเรียบร้อย เสร็จแล้วครับวิธีการเล่นก็คือให้เด็กประมาณ 2-5 ขวบครับขึ้นไปนั่งบังคับคันโยกมี3คันโยกตรงนี้นะครับ นี่เลยอันนี้เสียงเครื่องยนต์ อันนี้น่าจะตักเข้าตักออกอันนี้น่าตักขึ้นตักลงนะครับผมไม่แน่ใจเดี๋ยวต้องลองเล่นดู เขาใช้ถ่านก้อนใหญ่นะครับ โยกลงนะครับโยกขึ้นนะครับ เสียงเร่งครับ ประมาณนี้เลยนะครับผม แล้วก็หมุน ได้ซ้ายขวาเขาจะมีตัวล็อกอยู่ด้านล่างนะครับ จะให้หมุน360องศาคือต้องไขออกนะครับ แล้วก็เคลื่อนที่โดยการใช้ขาของน้องไถไปไถมานะครับ แบบนี้เลย นี่ ตักนะครับ วิธีตัก นี่นะครับ ตัวตักจะ กางออก โยกเข้าตัวตักจะกางเข้า แบบนี้นะครับ แล้วก็ฝั่ง ขวาสุดนะครับ กดลงก็คือตัวคันโยกจะลงนะครับตัวตักจะ ก้มลงนะครับปึ๊บแบบนี้เลย คันนี้ ตักดินไม่ได้นะครับหักตักทรายพอได้ครับ นี่นะครับ ประมาณนี้เลย ถือว่าเป็นรถบังคับได้ไหมครับ น่าจะได้แล้ว เพราะว่าบังคับมือเนาะ
ก็รีวิวให้ดูคร่าวๆแล้วนะครับ ก็ผมก็เก็บรูปโดยรวมของรถให้ดูนะครับ รอบๆตัวรถเลย ก็ยังไงถ้าใครชอบคลิปแนวนี้นะครับ เหมือนเดิมนะครับ ผมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องให้ผมหน่อยนะครับ จะเป็นกำลังใจให้ผมมากๆเลยนะครับ ยังไงก็เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ คลิปหน้าจะเป็นรถอะไรนั้นก็ หรือเป็นของเล่นนั้นก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับ คลิปนี้ผมไปแล้วนะครับ ขอบคุณนะครับผม สวัสดีครับ